สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ได้มาตกปลาอยู่คลองส่งน้ำครับผม วันที่ 15 ครับ วันสงกรานต์ครับ มาตกอยู่หน้าเฟอร์รี่ครับ ลงเบ็ดหกคันครับ มันครับ เบิ่งครับ มันจะได้บ่ครับผม ขอบคุณครับ
พี่จะมาขึ้นรถไฟ โย โย พี่จะมาขึ้นรถไฟ ไล่ไป ไล่ไป แล้วจะถึงบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอก พี่ไปประจำเด้อ ไปนำพี่บ่นะ ไปนำพี่บ่
เมื่อก่อนนั้นฉันมีเธอที่เคยเป็นทุกสิ่ง
สวยครับผม
คาร์โนซีนที่เป็นไดเปปไทด์ ดูดซึมง่ายและมีวิตามิน
โอ้ย บ่เอา
B12 และหัวเฟรชมี
ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุมนอน คิดถึงใบหน้า นั่ง
อยากเห็นยิ้มใสของสาวเชียงคาน วัตถุนิยมพาทองวิถี ชีวิตเปลี่ยนไป กลับมาเชียงคานครั้ง
ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับ ฝนมาครับผม มาเบิ่งผลงานครับ มื้อนี้ครับ เขาได้ต้มครับ ครับผม เขาได้อยู่ครับ ไซส์ที่สวย